สวัสดีครับ ยังอยู่กันในเนื้อหา Portfolio Management หรือการจัดพอร์ตลงทุนนะครับ และในวิดีโอตอนนี้นะครับ มาเรียนรู้เรื่องของการเลือกหลักทรัพย์มาลงทุนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรา ผ่าน 2 องค์ประกอบสำคัญใหญ่ๆไปแล้วนะครับ คือในการตัดสินใจลงทุนเนี่ยมี 3 องค์ประกอบสำคัญนะครับ Portfolio Theory บอกว่าเริ่มจากการโฟกัสที่ long term วางกลยุทธ์จัดสรรสินทรัพย์ระยะยาวหรือ strategic asset allocation นะซึ่งเราได้มีการเรียนรู้กันไปแล้วนะครับทำตัว capital market expectation กันไปด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปเรียนรู้ตรง tactical asset allocation ครับ มันคือการเบี่ยงเบนหรือ deviate ออกจาก SAA โดยโฟกัสที่ short term นะครับ มีการจับจังหวะการลงทุนระยะสั้น การคาดการณ์ภาวะตลาดนะครับ ซึ่งก็มีหลายเครื่องมือที่ให้เราเอามาใช้นะครับในเรื่องของการปรับพอร์ตนะครับ ทั้งจาก ดู เรื่องของเศรษฐกิจ ดูเรื่องของพื้นฐานนะครับ ดูเรื่องของกราฟราคานะครับ เพราะฉะนั้นมาตอนนี้เราจะมาเรียนรู้กันที่ security selection นะครับ การเลือกหลักทรัพย์เข้ามาลงทุนนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะโฟกัสที่การเลือกเป็นกองทุนรวมเข้ามานะครับ เพราะว่าเนื้อหาจัดพอร์ตที่เราสอนกันมาตลอดซีรีส์เนี่ย ตลอด playlist เนี่ยนะครับ มันเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนแบบ global asset allocation ก็คือมีหลายสินทรัพย์นะครับ มีทั้งในประเทศต่างประเทศนะมีทั้งตราสารหนี้ ทั้งทองคำทั้ง REIT นะครับ แล้วก็หุ้นนะครับ ก็จะเน้นว่าใช้กองทุนรวม เพราะว่าก็เป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าถึงเข้าลงทุนแล้วก็จัดพอร์ตแบบ global asset allocation ได้ง่ายนะครับ มาดูปัจจัยนะครับที่ใช้ในการคัดเลือกกองทุนรวมนะครับ ปัจจัยข้อที่1เนี่ยนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ประเภทของกองทุนก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะ ตาม วัตถุประสงค์ของเราแหละนะครับว่า แต่ละสินทรัพย์เนี่ยมันหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับตราสารหนี้ก็หน้าที่แบบหนึ่งนะฮะหุ้นก็หน้าที่แบบหนึ่ง REIT นะครับหรือพวกทองก็อีกแบบหนึ่งนะครับเราต้องดูก่อนว่าเราใช้กองทุนอะไรนะฮะเราก็เลือกมานะฮะแล้วก็เลือกว่าเราจะเอาประเภท Active นะฮะหรือว่า Passive ต้องใช้ลดหย่อนภาษีไหมนะครับ RMF SSF นี่จริงๆไม่มีแล้วนะฮะอาจจะใส่มาผิดในสไลด์ นะครับเลือกว่าเราเน้น dividend ไหมนะฮะก็ถ้าเน้น dividend ก็ไปเลือก class จ่าย dividend แต่ถ้าไม่เน้นก็เลือกเป็น class accumulative นะครับ เรื่องอื่นๆนะฮะดูเรื่องของ FX hedging นะฮะเราชอบกองแบบ hedge หรือ unhedge นะครับเราอยาก take view ค่าเงินไหมนะครับคือ ถ้าเราเลือกกอง hedge เนี่ยก็ไม่ take view ค่าเงินนะฮะแต่ถ้าเราเลือกกอง unhedge นะครับ unhedge เนี่ยมันจะดีสมมุติว่าเราไปลงทุนต่างประเทศนะครับมันจะดีเนี่ยก็ต่อเมื่อค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนนะครับ ค่าเงินบาทอ่อนหมายความว่าเวลาเราเอาเงินกลับมานะครับเราก็จะได้กำไรค่าเงินนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเราไป unhedge แล้วเงินบาทมันแข็ง แบบนี้นะครับเราก็จะขาดทุนค่าเงินนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ take view ตรงนี้ไหมก็เลือกไปนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินลงทุนขั้นต่ำนะครับแต่ส่วนใหญ่กองทุนรวมเนี่ยขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ไม่แพง นะครับทีนี้ปัจจัยถัดมาเรามาดูในเชิงของผลตอบแทนนะครับซึ่งผลตอบแทนเนี่ยเรามีดูแบบเทียบกับ Benchmark นะฮะแล้วก็ดูแบบเทียบกับ Peers นะฮะก็คือเทียบกับคู่แข่งนะดูทั้งแบบช่วงเวลาและก็แบบรายปีนะฮะแบบช่วงเวลาเช่น1เดือนที่ผ่านมาเป็นไง3เดือนที่ผ่านมาเป็นไง6เดือนที่ผ่านมาเป็นไงนะครับส่วนถ้าดูเป็นรายปีก็ดูไปเลยครับปี 2024 เป็นยังไงนะครับ2023 เป็นยังไงนะครับ มีการดู Upside Capture Downside Capture นะครับซึ่งดูว่าทำได้ดีกว่า Benchmark แค่ไหนนะครับยกตัวอย่างนะครับตัว Upside Capture ก่อนละกันนะครับ Upside Capture นะครับความหมายคือ สมมุติว่าเช่นถ้าพอร์ตกองทุนที่เราเลือกมานะฮะกองทุนนั้นเนี่ยนะครับบวก 12% นะครับและ ในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะ Benchmark บวกได้ 10% แบบนี้นะครับ12 หาร 10 นะครับก็จะเท่ากับ 120 ตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า 12 หาร 10 มันคือ 1.2 นะฮะมันก็คือ 120 นะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็คือดีนะครับความหมายคือ Benchmark มันขึ้น 10 พอร์ตเราขึ้น 12 นะฮะ Upside Capture ของเรานะครับ120 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลับกันล่ะนะครับถ้าเกิดว่ากรณี พอร์ตบวก 8% นะครับแล้วก็ อันนี้คือกองนะ กองบวก 8% นะครับแต่ว่า Benchmark บวก 10% แบบนี้นะครับ8ต่อ 10 นะฮะมันออกมาก็เป็น 80% แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับคือ Benchmark บวก 10 เราบวกแค่ 8 นะครับ เพราะฉะนั้น Upside Capture เราต้องการให้บวกเยอะนะครับในขณะที่ถ้า Downside Capture ก็จะต่างกันนะครับ Downside Capture ก็สมมุติว่า เราลบ 12 นะฮะ Benchmark ลบ 10 แบบนี้ก็แย่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลบ 8 นะฮะและ Benchmark ลบ 10 นะฮะแบบนี้ก็คือดีนะครับนี่คือ Upside Capture และ Downside Capture นั่นเองนะแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Capture Ratio นะครับ Capture Ratio คืออะไรคือการเอา Upside Capture หาร Downside Capture นะครับซึ่งค่าควรจะต้องออกมามากกว่า 1 นะครับอันนี้ก็คือ Capture Ratio นะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะฮะที่เราใช้ในการคัดเลือกกองทุนรวมกัน ครับถัดมามาดูที่ความเสี่ยงกันบ้างนะครับความเสี่ยงเนี่ยเราก็มีดูในเชิงของความผันผวน SD นะครับดู Max Drawdown นะครับSharpe Ratio นะครับ Sharpe Ratio ที่บอกว่า Return ของกองนะฮะลบ risk free นะครับแล้วก็หารด้วย SD นะครับมันก็คือผลตอบแทนต่อ 1 หน่วยความเสี่ยงนั่นเองนะครับดูถึงตัว information ratio นะครับ information ratio ก็คือตัว active return นะครับก็คือ return port ลบ return benchmark นะฮะแล้วก็หารตัว active risk นะครับ active risk เนี่ยก็คือในส่วนของ SD นะครับเป็นในส่วนของ SD ของ return port ลบกับ return benchmark นั่นเองนะครับ พวกนี้คือการดูในเชิงปริมาณนะครับก็ค่าเหล่านี้ Fund Fact Sheet มีหมดนะฮะ SD Drawdown Sharpe Ratio Information Ratio ดูใน Fund Fact Sheet ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกเนี้ยพวกผลตอบแทนเนี่ย Fund Fact Sheet มีนะฮะช่วงเวลารายปีมีแต่ถ้าเป็น Upside Capture Downside Capture อาจจะต้องเป็นพวกกองทุนหลักในต่างประเทศ อันนี้ส่วนใหญ่จะ provide ค่าพวกนี้ให้นะฮะกองในไทยอาจจะไม่ได้มีนะครับอาจจะลองคำนวณเองดูได้ นะครับเชิงคุณภาพนะฮะเราดูว่าพอร์ตกระจุกตัวไหมนะฮะพอร์ตกระจายตัวไหมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยบางคนก็ชอบพอร์ตที่โฟกัส concentrate แต่บางคนก็ชอบกระจายกระจายเยอะๆนะครับ สุดท้ายนะครับก็มาดูกันที่ค่าใช้จ่ายนะครับกองฝั่งไทยนะฮะดู front end fee นะครับตอนที่เขาไปซื้อนะครับเสียค่าซื้อเท่าไหร่นะฮะดู management fee นะครับก็คือเป็นค่าที่ตัดเก็บจากกองอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ไปดูค่า fee ของกองทุนหลักในต่างประเทศด้วยนะครับ ongoing charge นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆนะฮะที่เราใช้นะครับในการคัดเลือกกองทุนรวมดีๆ มาถือเป็นตัวแทนสินทรัพย์สักกองทุนหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับก็เลยเอามาให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าพอเราคัดเลือกกองทุนเสร็จแล้วนะครับ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง นะอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเริ่มจาก asset class universe นะครับ foreign income REIT DM equity emerging market equity นะครับsector นะครับแล้วก็ alternative และตารางนี้ผมใช้มาตลอดเลยนะฮะตั้งแต่เริ่ม playlist เนี้ยนะครับเรามีการออกแบบ SAA ครับสัดส่วนระยะยาวควรจะเป็นเท่าไหร่ เรากำหนด TAA ว่าเราจะเบ้จาก SAA ได้เท่าไหร่ โดยกำหนดเป็น lower policy limit หรือกรอบล่าง แล้วก็ upper policy limit หรือกรอบบน เรามีการทำ target allocation ว่าณวันนี้เราตัดสินใจเนี่ยลงทุนเนี่ยที่ weight เท่ากับ SAA เลยไหมนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่เท่ามันอยู่ที่กรอบล่างหรือกรอบบนนะฮะก็เป็นการ take view ว่าเราจะ overweight หรือ underweight อะไรอย่างไรนะครับ นะฮะอย่างกรณีนี้นะฮะที่เรา underweight ก็บอลไทยนะครับ แล้วก็ที่ overweight ก็ REIT นะฮะแล้วก็ มีการ overweight หุ้นเวียดนามนะครับเนี่ยมีการ overweight ทองคำอย่างเงี้ยนะครับและ security selection อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ฮะก็คือ product เราเลือก product ไหนมาใส่นะครับ ก็อย่างเช่นไทยบอลนะฮะเลือกกองของ KKP เข้ามานะ Global Bond นะฮะเลือกกองของ KTAM นะครับ KTGC Income นะครับ ไทยบวก Forex เลือก Principal iProp N นะครับ Global Equity เป็น 1UGG US เป็น US Blue Chip นะฮะของ Spring นะครับ China All Share เป็นของ KTAM นะฮะ KT China A เวียดนามเป็น Principal VNEQ อินเดียเป็น KT India นะครับ Global Tech นะ KFG Tech แล้วก็กองทองนะครับเป็น SCB Gold Hedge นะครับ อันนี้ก็คือ Product ที่เราใส่เข้ามา ซึ่งก็จะผ่านการคัดเลือกแบบนี้มานะผมแค่ติ๊กต่างสมมติว่าผมไปทำการบ้านนะฮะทำคัดเลือกด้วย flow เหล่านี้นะครับ ดูผลตอบแทน ดูความเสี่ยง ดูค่าใช้จ่ายมาแล้ว แล้วก็ได้เป็นกองทุนที่เอามาแทนแต่ละ asset class เราก็ทำหน้านี้เป็นสรุปนะฮะ เป็นตัวอย่างหน้าตาพอร์ตการลงทุนที่ผ่านการออกแบบ SAA TAA และกำหนดแล้วว่าวันนี้ถ้าลงทุนเลยจะลงทุนที่สัดส่วนเท่าไหร่ แล้วก็ Product นะฮะ ก็เอามาใส่ผ่านการคัดเลือกต่างๆนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิดีโอนะครับในเรื่องของการทำ Product Selection นะครับ แล้วก็เอามาใช้คู่กับ SAA TAA ครับ วิดีโอตัวนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ